กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะจับมือกับกระทรวงศึกษาธิการจัดทำแผน ห้า ปี ผลิตครูนวัตกรให้กับชุมชน โดยมีเป้าหมายครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย เดินหน้าผลักดันให้เกิด สามหมื่น หมู่บ้านนวัตกรรม พร้อมก่อตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หนึ่งศูนย์หนึ่ง อำเภอให้ได้ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า อำเภอค่ะ โดยนางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิจัยวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือว่ากระทรวงอวนะคะ ก็เปิดเผยระหว่างลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของกระทรวงอว ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่ ว่าขณะนี้กระทรวงอว และกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าสกร กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกันจัดทำแผน ห้า ปีในการผลิตครูนวัตกรให้กับชุมชนโดยมีเป้าหมายให้ครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ โดยปีที่ หนึ่ง ตั้งเป้าให้ครูสกรจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน คน ได้พัฒนาทักษะหรือ Up Skill ปรับปรุงทักษะหรือว่า Re Skill และเพิ่มทักษะหรือ New Skill และปีที่ สอง ค่ะ เราจะสร้างครูนวัตกรให้ได้จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ปีที่ สาม ครูนวัตกรจะสามารถนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมไปใช้ในการพัฒนาหมู่บ้านได้ ไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น เทคโนโลยีหรือนวัตกรรม ซึ่งจะนำไปสู่ปีที่ สี่ ที่จะสามารถผลักดันให้เกิดหมู่บ้านนวัตกรรมให้ได้ สามหมื่น หมู่บ้าน และปีที่ ห้า คือการก่อตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หนึ่งศูนย์หนึ่ง อำเภอให้ได้ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า อำเภอ การจัดทำแผน ห้า ปีเป็นการต่อยอด ความสำเร็จจากจุดเริ่มต้นของครูนวัตกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ที่กระทรวงอวร่วมกับสกร นำครู สามสิบเอ็ด คนในจังหวัดเชียงใหม่มาพัฒนาศักยภาพด้วยองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อร่วมกันพัฒนาและแก้ปัญหาให้กับชุมชน จนทำให้เกิดโครงการม่อนล้านโมเดล ที่เป็นต้นแบบโมเดลหมู่บ้านท่องเที่ยววิถีชุมชนที่ประสบความสำเร็จ ทำให้คนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงอวและสกรนะคะ ก็ได้นำโมเดลความสำเร็จนี้มาขยายผล โดยนำร่องใน สิบ จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก และพิษณุโลก และมี สิบ มหาวิทยาลัยในพื้นที่ที่เข้าไปช่วยขับเคลื่อน ซึ่งได้มีการนำองค์ความรู้ด้านอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อววน มาพัฒนาหลักสูตร Up Skill Reskill New Skill หรือการพัฒนาทักษะ ปรับปรุงทักษะและเพิ่มทักษะใหม่ให้กับครูเหล่านี้ เพื่อสร้างครูนวัตกรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ มีทักษะเฉพาะด้านในการพัฒนาและแก้ปัญหาตามบริบทในพื้นที่ โดยอาศัยองค์ความรู้ด้าน อววน มาบูรณาการศาสตร์ในการพัฒนาพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะการทำงานในพื้นที่ให้กับครูสกร สู่การเป็นนวัตกรชุมชนที่เป็นที่พึ่งของชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ